สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูการ อบเห็ดฟางโรงเรือนนะครับ เป็นการอบเห็ดฟางโรงเรือนแบบ ใช้เตาอบที่เป็นแบบแก๊สนะครับ รุ่นนี้เป็นสองหัวแก๊สนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเป็นสองหัวแก๊สในการเผาไหม้ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นงาน อบจริงที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอคอนสวรรค์นะครับ ลูกค้าอยู่คอนสวรรค์ อยากให้ผมอบให้ดูวันส่งงานจริงๆ ผมก็อบให้ดูครับ ตอนนี้อบมาสัก สี่สิบห้าสิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอุณหภูมิว่าได้เท่าไหร่กันนะครับสำหรับรุ่นสองหัวแก๊สนะครับ โอเคนี่นะครับ วิธีการอบก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูอุณหภูมิกันครับ เกจวัดอุณหภูมิของลูกค้าปักไว้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะเจ็ดสิบองศาแล้วนะครับ หกสิบแปดแล้วนะครับ หกสิบแปดองศาแล้วนะครับจะเจ็ดสิบแล้ว ผ่านไป สี่สิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้านาทีนะครับสำหรับ การเทสครั้งนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เตาอบเห็ดฟางแบบใช้แก๊สก็ ติดต่อผมทาง Facebook ได้นะครับวังปลัดฟาร์มเห็ดเป็นภาษาไทยเลยนะครับ หรือจะโทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวเตาอีกทีครับ โอเคนะครับฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ